ช่างทัศน์ช่างทัศน์ตื่นตื่นค่ะ ลูกค้าถามเรื่องสายชาร์จรีโมทคอนโทรลโดรนเกษตรมาใช้แบบไหนดีคะ
โอ้เต็มโต๊ะเลยนี่สายชาร์จ แนะนำสายชาร์จมันต้องมี 108 เส้น DJI เนี่ยง่ายนิดเดียว แนะนำใช้ของแท้จบสุดใช่มากับกล่องครับ ก็คือง่ายๆ ถ้าเป็นของ DJI แท้จะเป็นแบบนี้ จะเขียนว่า 65 วัตต์ ต้องใช้ 65 วัตต์นะ ถ้าใช้แบบอื่นนะไม่แนะนำมันจะมี 65 66 มี 67 เท่าที่เคยมีก็มี 67 ด้วยนะ แรงไปก็ใช้ไม่ได้ ต่ำกว่านี้ก็ใช้ไม่ได้ มันจะเป็นความพอดีของมัน วิธีความพอดีของมันคือ เราสามารถดูจากไฟตรงเนี้ยอ่ะเสียบชาร์จนะ อันนี้เป็นของมันนะ อันนี้ original มันเลย เสียบชาร์จลงไปปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้
โอ้เร็วปูดเร็วปูด
อันเนี้ยชาร์จยังไงก็เต็ม เห็นไหมส่วนมาก 65 วัตต์มันจะเป็น Type C to Type C อันนี้คือพอดี แต่ถ้าเราเอาที่ชาร์จอะไรมาก็ได้ ถูกไหม ถ้าสมมุติว่าเป็นที่ชาร์จแบบธรรมดาแบบนี้ที่เราเห็นตามท้องตลาดที่ชาร์จสาย USB แบบนี้ เอามาชาร์จดูเราลองเสียบสายชาร์จดูนะ ดูไฟเมื่อกี้มันวิ่งเร็วถูกไหม มันวิ่งเร็ว แต่อันเนี้ยมันวิ่งช้า ชาร์จประมาณ 3 วันยังไม่เต็ม มันจะค่อยๆชาร์จ เวลาเราไปซื้อที่ชาร์จอ่ะ แนะนำซื้อของแท้จะดีกว่า มันจะไม่ทำให้พอร์ตตรงเนี้ยเสีย และบอร์ดจะไม่พังครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือถ้าเป็นรุ่นใหม่T25 บางทีชาร์จตรงเนี้ยมันจะกระพริบแค่จุดเดียว แสดงว่ามันแรงเกินไปนะ อันนั้นไม่แนะนำให้ใช้ ของเทียบมันก็จะเป็นสายแบบนี้ เป็น C to C แบบนี้ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเราหาไม่ได้อย่างนี้คือใช้ได้เหมือนกัน นี่จะเป็น 65 วัตต์ ก็จะเขียน 65 อันนี้ของเทียบนะจ้ะอันนี้สามารถใช้ได้ USB to C แบบนี้จะใช้ไม่ได้ ต้องเป็น C to C ถ้าไปซื้อให้เอารีโมทไปลองชาร์จดู
ปูดปาดปูดปาด
จะมันเร็วอย่างนี้นะ สามารถใช้ได้ แต่ถ้ามันช้านะ วันหนึงก็ไม่เต็ม